สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ ในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดต build ของ Sorceror Ice Shard ที่ผมใช้จบ Capstone Dungeon Tier สาม เรียบร้อยแล้ว ด้วยเลเวลแค่ ห้าสิบสอง เท่านั้น build นี้ก็ยังโหดต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ใช้จบ tier สอง นิดหน่อย จริงๆก็ไม่นิดอะเปลี่ยนกันเยอะเลย โดยเฉพาะตัว Enchantment ตอนนี้จะใช้ Ice Shard เมื่อเราแช่แข็งศัตรูได้จะมี Ice Shard ยิงออกมาอัตโนมัติ แล้วก็ใช้ Frost Bolt ทุกการโจมตีของเราจะมีค่า shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมให้ด้วย อันนี้ใช้ทั้งแช่แข็งศัตรู เวลาสู้บอสก็ทำให้บอสติด stagger ได้ง่ายขึ้น แล้วก่อนที่จะเข้าห้องบอส ก็ถอด Frost Bolt ออกหนึ่งแต้ม ไปใส่ให้ Fire Bolt แล้วก็เอามาใส่ที่ Enchantment ด้วย ทุก damage ของเราจะมีเปลวไฟเผาต่อเนื่องแถมให้อีก Aspect ที่ส่วนหมวกคือ Frost Blitz สกิล Frost Nova จะสามารถสะสมใช้งานได้ สอง ครั้ง แต่ cooldown จะนานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสื้อใช้ Ever Living Aspect ศัตรูที่ติด Crowd Control หรือติดสถานะ Vulnerable จะโจมตีเราเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถุงมือใช้ Stormspell Aspect เราจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Vulnerable ในขณะที่เรามี barrier กางเกงใช้ Aspect of Disobedience ทุกการทำ damage ของเราจะเพิ่มค่าเกราะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้มากสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รองเท้าก็ยังใช้ Aspect of Shared Misery อยู่นะ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่กำลังติด Crowd Control จะมีโอกาส สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูรอบข้างก็จะติด Crowd Control ไปด้วย อันนี้ดีมากๆ เมื่อเราแช่แข็งศัตรูได้ตัวหนึ่ง ศัตรูข้างๆก็มีโอกาสถูกแช่แข็งเช่นกัน อาวุธแนะนำเป็นไม้กายสิทธิ์วอนนะ Aspect ที่ใช้คือ Frozen Memories เมื่อ Key Passive Avalanche ทำงาน เราจะใช้สกิลฟรีได้ สอง ครั้ง คือ Ice Shard Frozen Orb และ Blizzard ที่สร้อยใช้ Aspect of Piercing Cold สกิล Ice Shard จะยิงทะลุศัตรูได้ เจ็ด ตัว แต่จะทำ damage เบาลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แหวนวงแรกใช้ Prodigy's Aspect เมื่อเราใช้สกิลที่มี cooldown จะได้ mana สิบห้า แต้ม ซึ่งทั้ง ห้า สกิลของเราก็มี cooldown หมดเลย ทั้ง Frost Nova Ice Armor Flame Shield Teleport และ Deep Freeze แหวนวงที่ สอง ใช้ Aspect of Concentration เมื่อเราไม่ได้รับบาดเจ็บนาน สอง วินาที การฟื้น mana จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อดีของ build นี้คือเรามี barrier แทบตลอดเวลา เราจึงไม่บาดเจ็บเลย การฟื้น mana ของเราก็เลยเร็วมากๆ ที่โฟกัสใช้ Conceited Aspect เราจะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่เรามี barrier Malignant Heart เม็ดแรกคือ Malignant Pact จะมีเอฟเฟกต์สามอย่างวนไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูได้ ยี่สิบ ตัว อย่างแรกคือ Vicious เพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง Devious Core Skill และ Basic Skill มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเติม mana ให้เต็มหลอด อย่างที่ สาม คือ Brutal ทุก สิบหก วินาทีเราจะมี barrier เม็ดที่ สอง Lion Heart เราจะได้ barrier มากขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์และจะได้ฮิวเลือดด้วยในระหว่างที่เรามี barrier อยู่ เม็ดที่ สาม Revenge ช่วยดูดซับ damage ที่เราได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจะระเบิด damage ออกมาเมื่อเราใช้สกิลประเภท Defensive ในส่วนของผังสกิลท่าพื้นฐาน Up Frostbolt สี่ Level แต่ว่าจะไม่ได้ใส่ในสกิลสล็อตนะ เราเอา Enchantment เฉยๆ สกิลหลักของเรา Ice Shard ยิงก้อนน้ำแข็ง ห้า นัด อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง Ice Shard มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกระเด้งไปโดนศัตรูตัวที่ สอง และถ้าศัตรูติด Frozen อยู่แล้ว Ice Shard จะกระเด้งแน่นอน อัปเกรดขั้นที่ สอง ศัตรูที่โดน Ice Shard ทั้ง ห้า นัด จะติดสถานะ Vulnerable นาน สอง วินาที แล้วก็อัพ Passive ตัวนี้ Devastation เพิ่ม Maximum Mana เก้า แต้ม ในส่วนของหมวด Defensive Skills อัพหมดทุกตัวเลย เอา Flame Shield หนึ่ง Level อันนี้ผมได้จากสร้อยมาอีก หนึ่ง อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง เมื่อมี Flame Shield เราจะเดินเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขั้นที่ สอง ในระหว่างที่ใช้ Flame Shield การใช้ mana ของเราจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Teleport อันนี้ได้จากรองเท้ามาอีก สี่ เลเวล อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง cooldown ของ Teleport จะลดลง ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อศัตรู หนึ่ง ตัวที่เราพุ่งชน ลดได้มากสุด สาม วินาที อัปเกรดขั้นที่ สอง หลังจากที่ใช้ Teleport เราจะได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน สาม วินาที และก็ Ice Armor สร้าง barrier เป็นเวลา หก วินาที อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ในขณะที่ใช้ Ice Armor mana ของเราจะฟื้นเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ทีเด็ดของเรา Frost Nova อัพเต็ม ห้า ไปเลยครับ แล้วผมได้จากรองเท้ามาอีก สี่ เลเวล แช่แข็งศัตรูรอบตัวเป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็อัปเกรดขั้นที่ สอง หากศัตรูที่ถูกแช่แข็งด้วยสกิล Frost Nova แล้วถูกกำจัด จะลด cooldown ลงได้ หนึ่ง วินาที ลดได้มากสุด สี่ วินาที อัปเกรดขั้นที่ สอง ศัตรูที่โดน Frost Nova จะติดสถานะ Vulnerable นาน สี่ วินาที แต่ถ้าใช้กับบอสจะนาน หก วินาที ตัวนี้แหละเป็นตัวหลักในการทำให้ศัตรูติด Vulnerable ซึ่งเป็นตัวคูณ damage ที่แรงมากๆเลย แล้วก็ Up Passive ตัวนี้ Precision Magic เพิ่มค่า Lucky Hit Chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Up Ally the Elements ได้ Damage Reduction สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเราไม่ถูกโจมตีเลย เพิ่มได้มากสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Protection ทุกครั้งที่ใช้สกิลที่มี cooldown เราจะได้ barrier เท่ากับ เอช พี ของเรา สาม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที ซึ่งทั้ง ห้า สกิลของเราเป็นสกิลที่มี cooldown หมดเลย เราก็จะมี barrier แทบตลอดเวลา ซึ่งก็จะได้ mana ด้วย แล้วก็ตัว Passive ตัวนี้ Icy Veil barrier ของเราจะอยู่นานขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Snap Freeze Lucky Hit มีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูถูกแช่แข็งทันที ถ้าโจมตีด้วยสกิลประเภท Frost และก็ในหมวด Ultimate มี Deep Freeze แช่แข็งศัตรูทั้งจอและเราจะเป็นอมตะอยู่ในก้อนน้ำแข็งนาน สี่ วินาที อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง หลังจากที่ Deep Freeze หมดเวลา เราจะได้ barrier เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นาน หก วินาทีต่อศัตรู หนึ่ง ตัวที่เราแช่แข็งในระหว่างนี้ อัปเกรดขั้นที่ สอง เมื่อ Deep Freeze หมดเวลาทุกสกิลของเราจะถูก reset cooldown และก็ Passive ตัวนี้ Permafrost สกิลประเภท Frost จะโจมตี Elite ได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Icy Touch เราจะทำ Cold Damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Vulnerable ได้แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ Hoar Frost เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Chill ได้แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูติดสถานะ Frozen จะโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพตัวนี้แค่หนึ่งก่อนเนื่องจากในช่วง World Tier สาม ค่า Lucky Hit ของเรายังน้อยอยู่ ตัวนี้ Frigid Breeze Lucky Hit มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Vulnerable ด้วย Cold Damage จะมีโอกาสได้ mana คืนมา ห้า แต้ม และสุดท้ายก็คือตัว Key Passive ของเรา Avalanche โอกาส Lucky Hit สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยสกิลประเภท Frost มีโอกาสที่จะใช้ Ice Shard Frozen Orb หรือ Blizzard ได้ฟรี หนึ่ง ครั้ง และทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสนี้จะเพิ่มขึ้น สอง เท่า หากเป้าหมายที่เราโจมตีนั้นติดสถานะ Vulnerable ในส่วนของ พาราก้อน เพิ่งเลเวล ห้าสิบสอง ก็เลยมีแค่ สอง กระดานนะ เริ่มต้นมาเอาเม็ดนี้ทำ damage ที่ไม่ใช่กายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเอา Glyph Exploit เพิ่มความแรงของ Vulnerable Damage มาเอาเม็ดนี้เพิ่ม damage ที่ไม่ใช่กายภาพอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมากระดานที่ สอง Frigid Fate แต่ว่าตอนนี้เรามาเอาแค่ rare node เม็ดนี้ก่อนนะ อันนี้จะเพิ่มความแรงของ Vulnerable Damage และก็ได้ Damage Reduction จากศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable เท่านี้เองครับ ก็สามารถผ่าน World Tier สาม ได้แล้ว ทีนี้ไปดูgameplay ตอนที่สู้บอสกันนะ เริ่มต้นเราก็เปิด Ice Armor เพื่อเอา barrier จะได้เพิ่มพลังโจมตีของเรา และต้องคอยหลบท่าบอสให้แม่นๆด้วยนะ เพราะว่าเลเวลของเรายังน้อยเกราะเรายังไม่หนาครับ เมื่อ mana ใกล้จะหมดเราก็ใช้สกิล cooldown ตัวอื่นๆ สลับกันไปเรื่อยๆ
I'm not ready yet.
ทั้ง Flame Shield Frost Nova Teleport เมื่อวนจนทุกสกิลของเราติด cooldown หมดแล้ว เราก็ใช้ Deep Freeze เพื่อรีเซ็ตทุกสกิล เนื่องจากทุกสกิลของเรามีค่า shield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก Enchantment ของ Frostbolt ทำให้บอสติด Stagger ได้ง่าย และก็ มี Enchantment จาก Firebolt ช่วย
I lack the needed mana.
ทำ damage ด้วย
I need time to prepare that.
จะแพ้จะชนะก็อยู่ตรงที่หลบท่าบอสได้หรือเปล่านี่แหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมหลบไม่ค่อยได้ครับ ผมเล่นเกมไม่เก่ง โอ้แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> ถ้ารองเท้ามี movement speed ได้ด้วยก็จะดีมากๆครับ อย่างน้อยเราก็ยังเดินหลบได้อยู่
I need time to prepare that.
สุดท้ายนี้ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าเป็นเพื่อนมีปัญหาในการเล่นคลาสทั้ง Sorceror Necromancer และ
I'm not ready yet.
Druid สามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I'm not ready yet. I need time to prepare that. I'm not ready yet.